สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์ Facebook นะคะโดยเว็บไซต์ ปั๊มไลค์พี ดอท คอม จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ และนี่ก็คือเว็บไซต์ที่เราจะใช้กันในวันนี้นั่นเองก็คือ ปั๊มไลค์ฟรี ดอท คอม นั่นเองนะคะ วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยแล้วแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลย ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ให้กรอกข้อมูลทุกอย่างตามนี้ได้เลยนะ แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่านะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อมาแบบนี้เลยเนาะ ก็จะมีทั้งหมวดหมู่และบริการให้เลือกกันตรงนี้เลยนะคะ แล้ววันนี้เราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์ Facebook ก็เลือกไปที่ Facebook ตรงนี้ก่อนได้เลย เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการหาไปเพิ่มยอดผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์ Facebook กันได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็เลือกบริการต่อกันได้เลย บริการก็จะมีให้เลือกมากมายเลยนะ สามารถเลือกสรรตามความต้องการกันได้เลยนะคะ เราใช้เป็นบริการที่หนึ่งศูนย์เนาะ นี่เลขบริการของเรานะคะ เสร็จแล้วก็ให้ทุกคนกลับไป Copy Link นะคะ หน้าโปรไฟล์ Facebook ของตนเอง นำลิงก์มาวาง และใส่จำนวนที่เราต้องการ เวลาเฉลี่ยของเราคือ หนึ่งชั่วโมง สิบสาม นาที ค่าใช้จ่าย สิบสอง บาท จากนั้นให้กดส่งกันได้เลย เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยนะ สำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมนะคะ เลือกหมวดหมู่และบริการต่อกันได้เลย ต่อมาในส่วนของการเติมเงิน ช่องทางการเติมเงินมีแค่ช่องทางเดียว กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการจะเติมเข้าสู่เว็บไซต์ เสร็จแล้วให้กดจ่ายกันได้เลยนะคะ มันก็จะขึ้นเป็น คิว อาร์ code มาให้แบบนี้สามารถที่จะบันทึกนะคะ แล้วก็ไปสแกน คิว อาร์ code ผ่านแอปธนาคารได้กันกันได้เลยนะ ต่อมาในส่วนของประวัติการสั่งซื้อสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ มีทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการแล้วก็สถานะออเดอร์แจ้งให้ตรงนี้เลยเนาะ และต่อมานะคะในส่วนของบริการก็มีให้เลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook นะคะ YouTube TikTok ไอ จี หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วย ตรงนี้จะรวบรวมทั้งเรทราคาคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุด และก็คำอธิบายเพิ่มเติมไว้ให้ ต่อมาในส่วนของการติดต่อแอดมินสำหรับใครที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องออเดอร์ล่าช้าการชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆสามารถที่จะเข้ามาแจ้งกันได้เลย จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในส่วนช่องทางสุดท้ายของเราเพียงแค่คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเรา หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการ ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึงนี้เลยค่ะ สองเปอร์เซ็นต์ กันเลยเนาะ แต่ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนั่นเองนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ ปั๊มไลฟ์ฟรี ดอท คอม ลองเข้ามาใช้งาน ลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยเนาะ เอาละค่ะ เราจะพาทุกคนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเราอยู่ที่ หกร้อยสามสิบหก นะคะ ขออนุญาตลองอีกรอบหนึ่งนะ นี่นะคะ จากเมื่อกี้แค่ หกร้อยสามสิบหก คนเอง ตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาเป็น หกร้อยสี่สิบ แล้วนะคะ ก็ถือว่าออเดอร์ของเราเนาะกำลังดำเนินการให้อยู่นั่นเองนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจบริการดีๆแบบนี้ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์นะ แล้วเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลย และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ